สวัสดีค่ะ บริษัท Meditech Trading จำกัด วันนี้เรามีเครื่องดูดเสมหะยี่ห้อ Elmaslar รุ่น Lifetime เอส เอ ศูนย์ สาม พี ที จากประเทศตุรกีที่ได้รับรองมาตรฐานจากทวีปยุโรปมาแนะนำค่ะ ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเพียง ห้าจุดแปด กิโลกรัม มี handle ด้านบนเครื่องทำให้เคลื่อนย้ายได้สะดวกและง่ายต่อการใช้งาน Accessory ของเครื่อง Suction ประกอบด้วย Vacuum Jar Silicone Hose Catheter Catheter Connection Bacteria Filter หรือ Hydrophobic Filter ขั้นตอนการต่ออุปกรณ์เพื่อใช้งาน นำฝามาปิดขวดบรรจุของเหลว โดยให้ลูกลอยอยู่ด้านล่างเสมอ เพื่อไม่ให้ของเหลวไหลย้อนกลับเข้าเครื่อง โดยนำฝามาปิดให้ตรงกับตำแหน่ง mark บนขวดบรรจุของเหลว แล้วหมุนล็อกให้แน่นสนิท นำขวดบรรจุของเหลวใส่เข้าโครงที่ติดกับตัวเครื่อง ติดตั้ง Bacteria Filter หรือ Hydrophobic Filter เข้าที่ตำแหน่ง Vacuum Port แนะนำให้ใช้ Hydrophobic Filter จะช่วยกรองสิ่งสกปรกและป้องกันของเหลวไหลย้อนเข้าเครื่องได้อีกหนึ่งระดับ นำ Silicone Hose Suction ต่อเข้า connector ที่ตำแหน่ง Patient นำ Silicone Hose ต่อเข้ากับ Suction Catheter กดสวิตช์ On Off เพื่อเปิดการใช้งานเครื่อง เครื่องทำงานเบา เสียงรบกวนน้อยไม่เกิน ห้าสิบ เดซิเบล ปรับแรงดูดได้ถึง หกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรปรอท และมีอัตราการไหลสูงสุด สามสิบ ลิตรต่อนาทีหากต้องการให้เสียงขณะใช้งานเบาลงอีก สามารถนำผ้ามารองที่บริเวณฐานของตัวเครื่อง เพื่อลดการสั่นสะเทือนขณะเครื่องทำงานได้ค่ะหลังการใช้งานเสร็จเรียบร้อย กดสวิตช์ on off เพื่อปิดการใช้งานเครื่อง ถอดสายซิลิโคนและซิลิโคนโฮส suction ออกจากขวดบรรจุของเหลว นำสารคัดหลั่งในขวดบรรจุของเหลวทิ้งในขยะติดเชื้อ วิธีการดูแลทำความสะอาดเครื่อง suction ใช้ผ้าชุบน้ำสบู่อ่อนหมาดๆ เช็ดทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวภายนอกของตัวเครื่อง และขวดบรรจุของเหลวก่อนการใช้งานทุกครั้ง ขวดบรรจุของเหลวทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนต สามารถนำไปนึ่งฆ่าเชื้อได้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ